ล้างไก่ให้สะอาดสักสองสามน้ำเสร็จแล้วล้างไก่ให้สะอาดสักสามสอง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 เครื่องหมัก มีรากผักชีรากผักชี แล้วก็ทิ้ง ละเอียดแล้วก็เอาไปหมัก อืมอร่อย น้ำหมักเนี่ยต้องชิมก่อนใส่ไก่นะพี่น้องพอใส่ไก่แล้วชิมไม่ได้นะเพราะว่าไก่มันดิบขออนุญาตใช้มือลงไปคลุกนะครับ
อ่าไม่อนุญาตครับ
私の名は吉良吉影、年齢さんじゅうさんさい。
ใส่ดีปลีสดทิมใส่รากผักชีทิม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 ใส่หัวทิมใส่น้ำทิมอย่างดี ใส่ทิมทิม แล้วก็ บีชิม ทำน้ำจิ้มแจ่วเสร็จแล้วเราไปทำหอมเลย หอมเลยเขาจะเอาน้ำตาลกับเกลือใส่แต่ผมจะเอาน้ำหมักไก่ใส่ ผมจะเอาน้ำตาลกับเกลือใส่น้ำหมักไก่ พอหัวหอมสีประมาณนี้เราก็พักไว้ก่อน โอ้ หอมเลยเตียงนอนเป็นสิ่งจำเป็น
เตียงคือสิ่งเดียวครับที่อยู่เหนือจุดสูงสุดของห้าสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษย์ แต่คุณไม่ต้องมีเตียง
เรามาเริ่มทอดไก่กัน เนี่ยพี่น้องตอนทอดนะน้ำมันอย่าแรงเกิน เสร็จแล้ว ถึงเวลากินข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวเจียว อันดับแรก จำไว้นะครับ หนูๆน้องๆก่อนจะทานอาหารทุกครั้ง ไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่าหยิบช้อน ต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็ เด็กๆจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี อืม